สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าช่องของ บี บี อัปเดตบ่อยมาก บางครั้งอัปเดตประจำวันเลยว่าน้องๆไปทำอะไรกัน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันอาจจะไม่ได้พูดถึงน้องๆทุกคนจนครบ สิบเอ็ด คนนะคะ แต่จะเป็นการอัปเดตตามงานที่ปล่อยมาในวันนั้น เพราะฉะนั้นแฟนๆของน้องคนไหนไม่เห็นเราเมาส์ถึงเมนตัวเองไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจเลยค่ะ เพราะเราพูดถึงน้องๆครบทุกคนอยู่แล้ว แต่อาจจะอยู่ในคลิปอื่นนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ อัพเกือบทุกวัน วันนี้อาจจะไม่มี ก็อาจจะมาพรุ่งนี้ก็ได้ หรืออาจจะอัพในวันก่อนไปแล้วงี้ ไม่ต้องน้อยใจค่ะ ไปตามดูคลิปอื่นๆ รับรองว่าเจอแน่นอนค่ะ และข่าวของน้องๆวง INTO one เรื่องแรกที่ บี บี จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ ข่าวของน้อง patrick ค่ะ ที่น้องได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ Interior Cologne นะคะ หรือบางคนอ่านว่า Atelier Cologne ค่ะ เราจะอ่านทั้งสองแบบเลยแล้วกันเนาะ เพื่อกันความผิดพลาดนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราอัปเดตภาพที่ทางแบรนด์นะคะ ปล่อยออกมาแล้ว วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาเมาเพิ่มเติมถึงตอนที่น้อง patrick ของพวกเรานะคะ ไปไลฟ์กับทางแบรนด์ คือน่ารักมากทุกคน พิธีกรดูชอบน้องมาก เรียกน้องไพ่ๆตลอดเลยนะคะ แล้วในไลฟ์ก็มีให้น้อง patrick ทายกลิ่นน้ำหอมด้วย แล้วน้อง patrick ก็ขายของเก่งมากทุกคน เห็นว่าขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ แม่ๆเปย์หนักมาก ไม่ว่าน้องจะไปไลฟ์งานไหนแม่ๆก็ทุ่มกันมากนะคะ ดีงามสุดๆ คือแบรนด์ไหนเอาน้องไปเป็น brand ambassador รับรองว่ารวยทุกคน น้องไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ แม่ๆไม่ทำให้ผิดหวัง ขายดิบขายดีสุดๆนะคะ และเรื่องที่สองที่ บี บี จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือน้อง Liuyu ค่ะ น้องนะคะได้เป็น brand ambassador คนใหม่ของแบรนด์ Skill Cuticle ค่ะ คือแต่ละแบรนด์ดึงตัวน้องไปเยอะมาก น้องไปร่วมงานกับหลายแบรนด์แล้วนะ แล้วแบรนด์นี้ก็คือดีทุกคน หน้าน้องดูผ่องใสมาก ทางแบรนด์ก็ปล่อยคลิปมาแล้วนะคะ ดีงามดีงามทุกคน สามารถไปหาดูกันได้ และแบรนด์นี้ดูเหมาะกับน้องอะ แพ็กเกจก็ดูดีเหมาะกับน้องมาก ดูแพง แม่ๆก็ตามไปซื้อกันได้เลยค่ะ และเรื่องที่สามที่บีจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ทางแบรนด์มารุบิที่น้อง Linmo นะคะ ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ได้ปล่อยคลิปของน้องออกมาแล้วค่ะ คลิปดูดีมาก ดูดีสุดๆ แล้วเราก็เอาภาพที่น้องไปร่วมไลฟ์กับทางแบรนด์นะคะ มาฝากด้วย คนเยอะแยะมากเลยทุกคน แล้วน้อง Linmo น่ารักมาก น้องอารมณ์ดีมากนะคะ และน้อง Linmo ก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่งานเข้าเยอะมากๆ แม่ๆหมดไปหลายตังค์แล้วนะคะ และเรื่องที่สี่ของวันนี้ก็คือน้อง Mika ค่ะ น้อง Mika นะคะ ได้เป็น Global Ambassador ของแบรนด์ Red Earth ค่ะ โอ้ my god เลยคนนี้แบรนด์เข้ารัวๆมากเหมือนกันค่ะ อยากจะบอกว่าแม่ๆจนแล้วค่ะ จนแล้วจนอีกนะคะ คือแบรนด์เข้าน้องเยอะมาก เยอะจนแบบเยอะๆอะทุกคน แล้วน้องก็ขายของเก่งมาก ใช้อะไรใส่อะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ และพรุ่งนี้นะคะน้องมีไลฟ์กับแบรนด์นี้อีก พรุ่งนี้จะเอามาเมาส์อีกแน่นอน จะเกาะติดสถานการณ์น้อง Mika วนไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราเก็บภาพน้องๆในช่วงนี้ที่น้องๆมาอัพ ไอ จี กับเวยป๋อมาฝากกันค่ะ น้องๆแต่ละคนอัพรูปกันรัวๆ น้อง patrick ก็หล่อมาก คือหล่อสุด เราชอบลุคนี้ของน้องมาก น้อง Liuyu ก็ถ่ายรูปกับน้องหมาน้อย แล้วทรงผมนี้ก็คือตอนที่น้องไปไลฟ์กับทางมิสทีนเลยนะคะ ซึ่งเราชอบมาก น้อง nine ก็มาอัพรูปให้เราหายคิดถึงตลอดเลย ช่วงนี้ทุกคนอาจจะนอยๆนะคะ ว่าน้อง nine ทำไมไม่ไปร่วมงานกับแบรนด์ไหนเลย ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวก็มี ตอนนี้น้องก็อาจจะมีตารางงานถ่ายวาไรตี้เนาะ ก็อาจจะต้องรอกันอีกนิดนึง แม่ๆก็เตรียมเงินในกระเป๋าเอาไว้ให้พร้อมค่ะ ถ้าแบรนด์มาเมื่อไหร่ก็เตรียมเปย์หมดตัวค่ะ ส่วนน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ภาพ Official นะครับ แค่ spoil เท่านั้น แบบฮันแน่ spoil อะไรอีกแล้ว แฟนๆต้องลุ้นกันตลอดนะคะ ส่วนน้องเจียเหวียนนะคะ ก็มีอัพรูปใส่ชุดหมีเต้น น้องน่ารักมาก ใส่ชุดหมีแล้วไปแกล้งน้อง patrick ด้วย แฮชแท็กกับน้อง patrick ก็ขึ้นรัวๆเลยนะคะ น่ารักกันจังเลยเนาะ ตึกบีคึกคักอะไรขนาดนี้ อยากไปเที่ยวตึกบีของน้องๆจริงๆนะคะ เที่ยวทิพย์ค่ะ เที่ยวทิพย์ เที่ยวในฝันนะคะ น้องๆคนอื่นๆก็มาอัปเดตตลอดๆ คือน่ารักมาก ไม่ให้แฟนๆได้คิดถึงกันเลยนะคะ ทั้งตามงานของน้องๆ และก็ตาม ไอ จี ของน้องๆทุกคนวนไปค่ะ มีความสุขในทุกวันค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวของน้องๆทั้งหมดที่บีบีนำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกถ้าไม่ได้อัปเดตของน้องคนไหนไม่ต้องซีเรียสไปค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อมะรืนมาต่อ จะอัปเดตวนๆไปค่ะ มีข่าวทุกวันก็จะอัปเดตทุกวันค่ะ และถ้าเราพูดผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ มีความเคลื่อนไหวอะไรเด็ดๆจะเอามาอัปเดตมาเมาส์กันอีกครั้ง สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ฝันดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night นะ